สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ นี่ครับปลาบ่าวพีครับ ปลาคอน้อยพี่น้องปลาคอน้อย นี่ อันนี้ปลาคอหลอดพี่น้อง อันนี้ปลาจาระเม็ดนะครับ ปลาจาระเม็ด อันนี้ก็ปลาจีนครับปลาจีน ปลาจีนก็ได้ แห้งไปแล้วครับพี่น้องปลาก็ได้ อันนี้ ยังเหลืออีกถังหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวบ่าวพีจะพาไปดูอีกถังหนึ่ง สอบหนึ่งบุด้วยครับพี่น้องบดได้น้อยนะครับ
ถึงหลุม บอกแม่แล้วมีหลุมอยู่นี่นะไปก่อนหลุม มามามา อ้าวน่ามันคือมันมีผลมันได้เลยนะ
หาไปเบิ่งอันตอนเทปลาครับพี่น้อง กำลังจะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนเราเทปลาใส่ถังนะว่าจะได้เยอะหรือไม่ได้เยอะ นี่ครับทุกคน อันนี้ของบ่าวพีนะครับ ผลงานวันนี้ เต็มมานี่เลยครับ อันนี้ปลาล้วนๆด้วยพี่น้อง นี่ครับ นี่โอ้โห เดี๋ยวเราไปดู ถ้าไปเบิ่งกันนั่นครับพี่น้องตอนเมื่ออีก ครับทีนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ